ช่วงเช้าบางวันอาจจะ ปรารภเรื่องสุขภาพบาง เพื่อให้เราได้ศึกษาทั้งสองส่วนให้ละเอียด ส่วนรูปกับส่วนนามเราก็ต้องไปด้วยกัน กล่าวหลายๆครั้งว่ารูปเปรียบเสมือน รถนะที่เรา อาศัยที่เรา ใช้ขับไปสู่ที่เป้าหมายของเรา จะใครขับหรือเราขับก็ตาม ร่างกายเปรียบเสมือนรถเป็นพาหนะ แล้วจิตใจเปรียบเสมือนคนขับหรือคนอาศัยรถ ดังนั้นเองเราก็ต้องดูแลทั้งสองส่วนดูแลรถที่เราขับด้วยว่ามัน มีความพร้อมแค่ไหนเนี่ยไม่ว่าระบบ อะไรก็ตามทั้งหมดทุกส่วนของมันนั่นแหละ ถ้าเราไม่มีความรู้ที่จะดูแลเราก็ต้อง จ้าง ไปหาช่างไปหาอู่มาเวลามีปัญหา นั่นคือเราไปหายาหาหมอมา เราก็ต้องเสียค่ายาค่าหมอนะมันก็เสียค่าซ่อมรถค่าช่างมาดูรถ ซึ่งมันไม่จบ และเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ เมื่อมันเป็นเกิดเหตุแล้วนะ ไปเรื่อยๆแต่ว่าคนขับที่ดีนั้นจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ นิสัยของรถเรียนรู้จากช่างเรียนรู้จาก เพื่อนร่วมงานหรือเข้าคอร์สเพื่อเรียน ช่าง ดูแล เครื่องรถโดยเฉพาะ นี่เป็นคนขับที่ดีรถเขาจะไม่มีปัญหาเพราะเขาแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ เขาจะ รู้อาการของรถว่ารถเสียงอย่างเงี้ย มันติดขัดอะไรวิ่งอย่างนี้ รู้สึกอย่างนี้มัน ส่วนไหนมันจะจะมีปัญหาก็เริ่มแก้ เช่นโคลนมันดำหรือน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย เกิดมีปัญหาอย่างไรเราจะรู้แล้วก็จะพยายามแก้ไปเรื่อยๆรถก็จะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้อยู่เสมอ ร่างกายเราก็เหมือนกันถ้าเราดูแลร่างกายเหมือนดูแลรถเนี่ยโดยที่เราฝึกฝน การดูแล ร่างกายจาก เดี๋ยวนี้ยิ่งมีเยอะจากเว็บไซต์จาก อีเมลจาก เฟซบุ๊ก จากเพื่อนที่เขาแชร์มาทุกเรื่อง ถ้าเราใส่ใจที่ศึกษา หรือมีตำรับตำราหนังสือ วิทยาศาสตร์ออกมาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากมายแล้วก็อ่านสนใจอ่าน อ่านแล้วก็ไปทดลองดูเขาว่าอะไรดี แล้วก็สื่อต่างๆตลอดถึงเพื่อนของเราที่มีประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพ เป็นโรคนี้หายเพราะ กินอันนี้เพราะใช้วิธีนี้ เราก็สามารถเรียนรู้หลายๆจากหลายๆแหล่ง ถ้าเราสนใจที่จะรักตัวเอง แต่คนไม่เข้าใจวิปัสสนายังรักตัวเองไม่เป็นรักตัวเองที่ความสุขอยู่ ได้กินตามใจปากอยากตามใจท้องก็ถือว่านั่นก็เรียกว่าไม่รักตัวเองรักกิเลส คนคนนี้ก็จะป่วยเยอะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ดูแลตัวเองไม่เป็นไปใช้บริการของหมอของ ยาพยาบาลทำร้ายตัวเองเพิ่มหมอก็ให้โรคมาเรื่อยๆเพราะเป็นอาชีพของเขาที่จะเพิ่มโรคให้กับเรา ก็เพิ่มยามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะไปหาเขาบอกไม่มีโรคมันเป็นไปไม่ได้เขาก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเหมือนเขาไปหาช่างซ่อมอู่เขาฟังเสียงเขารู้รถคุณเป็นนั้นเป็นนี้ ไปเรื่อยๆแหละเราก็ต้องควักตังค์ซ่อมไปเรื่อยๆอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เป็นรูปธรรมแต่ถ้าหากเราเป็นผู้ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองก็คือมันศึกษามันดูแล เพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าคนไม่มีวิปัสสนายังรักตัวเองยังไม่เป็น ก็เพราะว่ายังไม่ได้ฝึกฝนเรื่องการดูรูปดูนามที่ถูกต้อง <coughs> ก็ยังอ่านตัวเองไม่ออกอ่านอาการของรูปไม่ออกแต่คนทำวิปัสสนาจะอ่านอาการของรูปออก รูปโลกนามโลกรูปธรรมนามธรรมตามหลัก วิธีการของพระเทียน ทุกคนมีรูปนาม รูปนามนี่เป็นไปตามกฎ ของอนิจจังทุกขังอนัตตาและรูปธรรมนามธรรม แต่ถ้าหากว่าเรา ได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้แล้วก็ใช้มันอย่างเป็นธรรมใช้รูปอย่างเป็นธรรมใช้นามอย่างเป็นธรรม คือดูแลรักษาบำบัดมันตาม ความรู้ทางวิปัสสนามันก็จะเป็นรูปธรรมนามธรรม รูปจะเป็นธรรม คือเกิดความพอดีพอดีไม่เจ็บไม่ป่วยง่าย นามก็จะเป็นธรรมมันพอดีพอดีไม่คิดไม่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่งง่าย รู้จักแก้ไขบำบัดนี่คือรูปธรรมนามธรรม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติวิปัสสนาเราไม่รู้จัก รูปจากนามและกายใจตัวเองก็จะ มันก็เป็นไปตามกฎของอนิจจังคืออนิจจังทุกขังอนัตตาจะออกมาเป็นความรู้สึก สบาย มาก ไม่สบายมากไม่สบายน้อยแล้วก็รูปโลกนามโลก ที่จะเป็นรูปธรรมนามเป็นรูปโลกนามโลก คือรูปเนี่ยมันเป็นโลกอยู่โดย ลักษณะธรรมชาติอยู่หนึ่งเป็นโรคโดยกฎของไตรลักษณ์ มีการ หนักเบาเจ็บนู่นเจ็บนี่เราก็บำบัดไปเรื่อยๆ โดยอำนาจสัญชาตญาณที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยก็โดยเราบำบัดทุกข์นั่นเอง นั่งตรงนี้ทนไม่ได้ก็เปลี่ยนมันเป็นโรคละ เปลี่ยนไปตรงนั้นสักพักมันก็ ปวดอีกก็เปลี่ยนรูปโลกนามโลกมีอยู่ตลอดในแง่ของอนิจจัง รูปโลกนามโลกในแง่ของ วิบากก็หมายความว่าเราแก้ต้นเหตุไม่ถูกมันก็สั่งสมเช่นนั่งนานๆเราก็จะ เกิดความเหน็บชาขาแขนคือปลายตีนปลายมือชา หรือเราไม่ รู้จัก เราไม่รู้จักรูป ทำนามทำดีเราก็จะรักษาใจไม่เป็นใจเรามันก็อยากกินนู่นอยากกินนี่อยากไปนู่นอยากไปนี่อยากเล่นนู่นเล่นนี่เราก็ไปตามมันเป็นนามโลกละเพราะด้วยความอยาก อยากแล้วก็เราก็ไม่เลือกสิ่งที่อยากเรียกว่าไม่มีความรู้เข้าใจกับเรื่องนามแต่ว่าปฏิบัติอยู่บางทีปฏิบัติอยู่แต่ว่ามันไม่เป็นวิปัสสนา ไม่ใช่ว่าคนทุกคนปฏิบัติแล้วมันจะเป็นวิปัสสนาหมดไม่ใช่บางทีไปเป็นสมถะ เพื่อที่จะ ทำใจให้ตัวเองสงบแต่สมถะเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ทำจิตให้สงบแต่กายมันไม่สงบจิตมันสงบไม่ได้ เราก็ใช้วิธีกดข่ม รูปโรคนามโรคที่กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาบำบัดที่อิริยาบถ แต่เราบำบัดอิริยาบถในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ดีก็จะกลายเป็นรูปโรคนามโรคที่เป็นวิบากกรรมคือสั่งสม ไปทีละนิดละนิด จะกลายเป็นวิบากขันธ์ เจ็บนั่นปวดนี่เจ็บหลังปวดเอวปวดท้องปวดหัว เป็นอัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวสั่งสมมา เพราะเนื่องจากเราบำบัด กฎไตรลักษณ์ไม่ถูกต้อง เราไม่ได้ดูว่ากฎไตรลักษณ์ทำงานในแง่ของเวทนาทั้งสาม อนิจจังทำงานของให้เป็นออกมาเป็นสุขเวทนาทุกขัง ทำงานออกมาเป็นทุกขเวทนาอนิจ อนัตตาทำงานเป็นทุกข์มาเป็นอทุกขมสุขเวทนา เมื่อบำบัดเวทนาทั้งสามไม่ถูกต้องก็จะกลายเป็นรูปโลกนามโลก แต่เมื่อบำบัดเวทนาทั้งสามได้ถูกต้องก็จะกลายเป็นรูปธรรมนามธรรม เราก็จะสบาย ที่กฎของไตรลักษณ์ และกฎของ วิบากกรรมก็มาจากวิปริณามทุกข์การแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของธาตุต่างๆแล้วในส่วนที่เป็นไตรลักษณ์เขาเรียกว่า กฎของอนิจจทุกข์ อนิจจอนิจจตา ก็มีอยู่โดยธรรมชาติแต่ว่าวิปริณามทุกข์เกิดจากกฎของ อนิจจังที่เราไม่ได้แก้ไขให้ถูกต้องตามเวทนาทั้งสามออกมาเป็นตัวผล จึงเป็นวิบากกรรมเราไม่ได้สร้างมาจากไหนแหละสร้างทุกนาทีนี่แหละที่เราไม่มีสติ สร้างวิบากกรรมให้แก่ตัวเองทุกนาที แต่ถ้าเราไม่รู้จักวิปัสสนาเราก็ไปโทษ ผีเจ้าเข้าสิงโทษ คนนั้นคนนี้โทษโลกนั้นโลกนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีวิปัสสนาจะป้องกันตัวเองไม่เป็น จะประมาทไม่ได้สังเกตไม่ได้ดูความรู้สึกของตัวเองจะไปตามอยากตลอดเวลา นะ อันนี้คือหลักที่หลวงพ่อเทียนท่านพูดก็หมายถึงจุดนี้ รูปทุกข์นามทุกข์ เสร็จแล้วก็ไป รูปที่มันเป็น ที่เราแก้ไขรูปทุกข์นามทุกข์ไม่เป็นมันก็จะไปเป็นตัวกิเลสละ ตัวกิเลส กิเลสตัณหาอุปาทานเข้าครอบงำจิตหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆกิเลสหนาแน่นขึ้นเรื่อยก็แสดงออกมาในลักษณะของการเผลอเรอความประมาท ความไม่มีสติในการพูดการทำการคิด ก็จะออกมาในรูปของความทุกข์ต่างๆนะ แล้วเราจะเห็นว่าเรื่องร่างกายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ตอนเช้ามาถึงเน้นให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกาย ดื่มน้ำบำบัดโรคด้วยตัวเองฝึกบำบัดโรคด้วยตัวเองถ้าเราบำบัดโรคตัวเองไม่เป็นเราปฏิบัติธรรมก็เป็นภาระของคนอื่น เป็นที่ เป็นภาระของ พ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องเป็นภาระของนักปฏิบัติธรรมด้วยกัน นะภาระต้องไม่เหมือนเพื่อนละทีนี้การอยู่ไม่เหมือนเพื่อนการกินไม่เหมือนเพื่อน ใช้ชีวิตรุงรังไปด้วย หยุกยารุงรังไปด้วยเครื่องป้องกันตัวเอง ตัวไม่เบาเนี่ยตัวหนักละทีนี้น้ำหนักก็ขึ้นโรคภัยก็มาเพราะเราทำตามความอยากของเรากินตามใจอยาก แล้วก็ลำบากตามใจท้อง กินตามใจปากอยากตามใจท้องก็ลำบากพี่น้องตัวเอง อันนี้เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เรามาปฏิบัติธรรมแต่เราไม่ค่อยเชื่อพระพุทธเจ้าเท่าไหร่ละ สิ่งไหนดีๆที่เอามาปฏิบัติได้นั่นแหละคือคำพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ไม่ว่าใครจะพูดก็ตามแหละก็ถือว่าคำสอนพระพุทธเจ้าก็ทำให้เรา ดีขึ้นพัฒนาขึ้น แม้แต่เด็กสอนเราก็ถือว่าเด็กนั้นเป็นรู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ต้องฟังนะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปฟังครูบาอาจารย์หรือ ผู้รู้เสมอไปคนไหนที่เขามีประสบการณ์เขาบอกเราเตือนเราในทางที่ดีเราต้องเชื่อ เพราะนั้นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองแต่เราก็ต้องมี ศรัทธายอมรับแล้วก็เอามาแก้ไขตัวเองได้เสมอ คนนี้ก็จะเรียกว่ามี ทั้งรถและขับรถเก่งด้วยรถก็จะปลอดภัย แทนที่มีร่างกายสุขสบายอยู่ได้ นาน แต่บางคนขับรถก็ไม่เก่งดูแลรถก็ไม่เป็นบางทีเอารถออกจากอู่มาใหม่ๆมาชน มาเกิดอุบัติเหตุก็มี แต่บางคนดูแลรถ สิบปียี่สิบปีไม่ได้ซ่อมเลยอาศัยบริการของตัวเอง บางคน รถ ยี่สิบสามสิบปีรถก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ แต่บางคนซื้อรถไปตั้งหลายคันยี่สิบสามสิบเปลี่ยนรถไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เพราะไม่รู้จักดูแลใช้รถ ก็ต้อง เหน็ดเหนื่อยหาเงินหาทองมา แล้วของที่เกี่ยวข้องกับร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยมันมีกี่อย่างในบ้านในเรือนของเรา ผ้าเชื้อไม่ผ้าเสื้อไม่รู้กี่ชุด ของเครื่องใช้ในบ้านเราไม่รู้กี่ชิ้น ต้องเป็นสังขารต้องบริหารหมด เราใช้เวลากับสิ่งเหล่านี้ไปเท่าไหร่ในการดูแลรักษาในการ แสวงหาซื้อมา บริหารแต่เรื่องวัตถุที่มันเป็นไปตามกฎของอนิจจังยิ่งมีมาก ก็ยิ่งทุกข์มากเพราะมันเป็นสังขาร พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังขาราปรมาทุกขา สิ่งไหนที่มันปรุงแต่งสิ่งนั้นเป็นเหตุของทุกอย่างยิ่งยวด มาเองนึกถึงเรื่องของการว่า ทำไมผู้ปฏิบัติเข้าใจแล้วถึงไม่จึงต้องการอยู่เป็นอิสระเป็นโสดเพราะว่าเข้าใจว่าสังขารเป็นทุกข์ตลอดเพราะเห็นสังขารของตัวเองแล้วเนี่ย เรา เรียกว่าขันธ์มาก เราก็ยังทุกข์กับมันทุกข์จะต้องบริหารจัดการเดี๋ยวมันเจ็บมันป่วยมันไข้มันหนาว แต่เราไม่เคยวิปัสสนาไม่รู้จักวิปัสสนาเราก็ไปคิดว่าถ้าไปอยู่กับสิ่งอื่นของอื่นจะมาบำบัดทุกข์เราได้ก็ไปแสวงหาวัตถุอย่างอื่นเข้ามา ยิ่งแสวงหามากเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นเพราะจะต้องใช้เงินใช้ทองใช้เวลากับมัน ยิ่งไปแสวงหา ลูกหาเมียหาผัวเข้ามาอีกยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะมันเป็นสังขารล้วนๆเลย เขาเรียกว่าอวิชชาคือความเขลาของเราเองเราทุกข์เพราะความเขลาของเราเอง อีกหน่อยเราว่าทุกข์ยังไม่พอเราก็ไปเอาลูกเอาหลานเอาเหลนมาเลี้ยงต่ออีก เขาก็ได้รับวิบากจากเราอีก เขาต้องรับกรรมจากเราอีก แทนที่จะคนเจ้าของสังขารเขาจะต้องรับผิดชอบเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ทุกข์ เขาก็จะหลง ในสุขต่อเพราะเราไปรับภาระเข้ามา เขาก็จะติดในสุข ให้เขาได้รู้ทุกข์มากขึ้นให้เขาต้องรับรับผิดชอบเดี๋ยวเขาจะแหวงหาทางดับทุกข์ของเขาเอง ถ้าเราไปรับไปช่วยอะไรเขาเนี่ยเขาก็ไม่เห็นทุกข์ที่แท้จริงเขาก็เพลินใช้ชีวิตเพลิดเพลินไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่แสวงหาสัจธรรมเพราะมีคนไปช่วยเขา อันนี้เป็นข้อคิดอันหนึ่ง เพราะนั้นมารู้เข้าใจเรื่องนี้มามาบอกแม่เลยว่าอย่าเอาลูกเอาหลานมาเลี้ยงเด็ดขาดเพราะจะเป็นวิบากกรรมเพราะคุณธรรมเราสูงกว่า เราในฐานะเป็นพ่อเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเอาลูกเอาหลานมาเลี้ยง วิบากกรรมก็จะตกกับลูกกับหลานไปเรื่อยๆเราได้สร้างวิบากกรรมให้กับเขา ถ้าโยมแม่เอาลูกเอาหลานมาเลี้ยงเมื่อไหร่อามาจะไม่มาเยี่ยมเลยอามาพูดอย่างนี้ แกก็เชื่อ แล้วก็ปฏิบัติมาก็เป็นอิสระ อยู่วัดได้ โดยแม้แต่อยู่แต่คนเดียวก็ได้ ไม่มีใครอยู่วัดเลยก็อยู่คนเดียววันนั้นเราไปสวดที่วัดก็อยู่นี่คนเดียว ถามยายอยู่ได้เอาไม่เห็นมีอะไรอยู่มาตั้งนาน การปฏิบัติธรรมต้องมีผลในแง่ของรูปธรรมด้วยไม่ใช่ปฏิบัติ แก้ปัญหาปลายเหตุแต่ต้นเหตุแล้วไม่ยอมแก้มันก็ปฏิบัติไปตลอดชีวิตมันก็เท่าเดิมแหละ เพราะได้แก้แต่ปลายเหตุ เหมือนน้ำมันแตกเนี่ยถ้าเราจะไปปิดตรงที่ท่อมันแตกมันปิดเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่เพราะไม่ใช่อันนั้นปลายเหตุของมันเราก็ต้องไปต้นเหตุนั่นไปปิดวาล์วก่อน นะไปปิดก๊อกก่อนอย่างเงี้ยนะต้นเหตุของมันต้องไปปิดตรงนั้น วิบากกรรมต่างๆก็เหมือนกันเราไปปิดที่ต้นเหตุ วิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับจิตก็ต้นเหตุมาจากกายนั่นแหละเราดูแลกายไม่ดี ก็เกิดเวทนาต่างๆนะเมื่อเกิดเวทนาแล้วเราบำบัดไม่เป็นอีกก็เกิดวิบากกับจิตพอเข้าไปสู่จิตเราก็ยังมาเรียนรู้วิปัสสนาก็ไปบำบัด ที่จิตก็ไม่เป็นก็ ทุกข์บวกทุกข์เข้าไปทีนี้ เพราะนั้นก็จึงอยากจะให้เรียนรู้มาเองก็ยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวที่จะนำเสนอเรื่องนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าทฤษฎีพระพุทธเจ้าทฤษฎีวิปัสสนามันใช้ได้ต้องใช้ให้เป็น ถ้าใช้ไม่เป็นก็เป็นทฤษฎีเป็นคำพูดเอาไปอวดไปอ้าง เอาไปสอนคนอื่นแต่ตัวเองทำไม่ได้เนี่ยมันเสียหาย พูดธรรมะจอยจอยจอยแต่ว่าตัวเองทำไม่ได้สักอย่างเนี่ยถือว่าเป็นขโมยคำสอนเขาเป็นบาปเป็นอาบัติเป็นพระ ดังนั้นเราต้องทำในสิ่งที่เรา พูดด้วยคือรับผิดชอบว่างั้นเถอะ นั้นก็ ในการปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำในสิ่งที่เราพูดไม่ได้เราอายเขาที่จะไปสอนเขาไปแนะเขาเนี่ยเพราะเรายังทำไม่ได้ แต่พอเราทำได้เราก็เริ่มแนะในสิ่งที่เราทำ คำสอนของพระพุทธเจ้าจะมีผลต่อเมื่อเราทำตามได้นั่นแหละ ถ้าอันไหนเราทำตามไม่ได้ก็พยายามอยู่งั้นแหละ เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการกระทำและศาสนาแห่งความพยายาม ไม่ได้ศาสนาแห่งเทพทรงองค์เจ้า เทวนิยมพรหมลิขิตไม่มีอย่างนั้นนั่นไม่ใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาอาศัยความการกระทำของมนุษย์เรียกว่ากรรม และอาศัยความพยายามต่อเนื่องเรียกว่าวิริยะ เป็นวิริยาธิกะ เป็นศรัทธาธิกะวิริยาธิกะปัญญาธิกะ ลักษณะของพุทธศาสนา นะ ดังนั้นช่วงเช้ามา เราก็ดูแลธาตุสี่ของเรา ดูแลธาตุดิน ด้วยการกินอาหารที่ถูก ลักษณะเป็นธรรมชาติไม่มีปรุงไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสของมันมากเกินไป ธาตุน้ำตอนเช้ามาดื่มน้ำอุ่นสามแก้วห้าแก้ว หรือสามขวดห้าขวด ธาตุลมและธาตุไฟเราได้ทำท่วงท่าและออกกำลังกายนี่บริหารธาตุลมกับธาตุไฟ เช้าขึ้นมาบริหารธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้ดีแล้วเนี่ย เราก็จะป่วยน้อยหรือไม่ป่วยเลย เราก็จะมีความ มีกำลังมีกำลังมีสติปัญญา มีสมองมีระบบประสาทที่ปกติเราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะ แต่เราวิปัสสนาแล้วยังไม่ทำสมถะก็ไม่ถูกทำวิปัสสนาก็ไม่ถูก ก็เป็นภาระของศาสนา อาศัยศาสนาเลี้ยงตัวแล้วก็เป็นวิบากกรรมต่อไปอีก เพราะเรา ศาสนาที่เรามาพึ่งเนี่ยเราพึ่งเพื่อจะใช้คำสอนศาสนามาแก้ไขปัญหาตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ก็อาศัยพระศาสนาแล้วสร้างปัญหากับตัวเองสร้างปัญหากับคนอื่นโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ น่าคิดมากนะโดยเฉพาะ นักบวชเดี๋ยวนี้กลายเป็นภาระของศาสนา ศาสนาไม่ได้พึ่งทำลายศาสนาอีกต่างหากนักบวชเรา เพราะฉะนั้นเองเรา ปฏิบัติวิปัสสนาเราก็คงจะจริงจังกับเรื่องนี้มากนะ เราจะเลยตามเลยไม่ได้เพราะได้ถือว่าเรามีส่วนรับผิดชอบต่อศาสนา ทุกคนนะเพราะเราเป็นพุทธบริษัท นะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบภาระด้านดูแลศาสนาให้ เราก็ต้องทำให้มันเป็นนะ ดังนั้นเองก็ สำหรับ ช่วงเช้าเนี่ยก็อยากจะให้ตื่นขึ้นมาไม่ต้องคิดอะไรคิดเรื่องดูแลตัวเองก่อน ธาตุน้ำเราเป็นไงได้ดื่มน้ำอุ่นมากพอหรือยังเพราะน้ำอุ่นนี่มันก็จะเข้าไปไหล เวียนในร่างกายของเราได้ทั้งวันเหมือนต้นไม้อะลอง ปลูกไว้ที่แห้งๆมันไปไม่รอดอ่ะ นอกจากไม่โตแล้วมันก็จะตายด้วย แต่ถ้ามีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เสมอชุ่มอยู่เสมอต้นไม้นี่ก็แตก ดอกออก ผลแตกงอกออกกิ่งตลอด ร่างกายของเราเมื่อมีธาตุสี่ พร้อมสมบูรณ์ร่างกายของเราก็เข้มแข็ง นะดินน้ำลมไฟทำออกมาเป็นภาคปฏิบัติไม่ใช่ว่ารู้ทฤษฎีแต่ทำไม่เป็น ธาตุสี่ก็ไม่ ไม่เกิดประโยชน์นะ ธาตุดินให้ทานอาหารที่ไม่ปรุงแต่งมากเกินไป เราก็จะไม่เสียเวลา จะทานผลไม้กับผลไม้ที่ไม่ต้องปรุงแต่งกล้วยไม่ต้องเอาไปบดชีไม่ต้องไปเชื่อม กล้วยก็คือทานกล้วยก็จบอ่ะ กล้วยสุกกล้วยสุก งอมเกินไปก็ไม่ดีอีกน้ำตาลเพิ่ม ถ้ามันเริ่มเหิมเนี่ยน้ำตาลมี หนึ่งช้อนชาพอเหิมมากเข้าไปน้ำตาลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผลไม้ก็เป็นกอบเป็นโรคเบาหวาน ได้เพราะว่ามีน้ำตาลเยอะเนี่ยเข้าไปในท้องเรามันกลายเป็น แก๊สกลายเป็นแอลกอฮอล์เข้าไปเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนลมของเราผิดปกติอีก นะ ยิ่งปรุงแต่งใส่น้ำตาลใส่กะทิลงไปก็เพิ่มน้ำตาลเพิ่มไขมันที่มาของโรคอีก เพราะนั้นทำไมถ้ารสที่มันปรุงแต่งมันจึงอร่อยเพราะว่ามันเป็นของร้อน แล้วน้ำย่อยของเรามันเป็นกรดมันก็เป็นของร้อนร้อนบวกร้อนก็กลายเป็นเผาปลายประสาทลิ้นของเราให้เกิดความ เจ็บปวดเราเรียกความเจ็บปวดนั้นว่าอร่อยอร่อยแต่ความจริงปลายประสาทของเราเจ็บปวดเพราะมันถูกกรดต่อกรดไปเผาไหม้ เพราะน้ำตาลหวานเนี่ยเป็นธาตุเป็นไฟเป็นธาตุไฟ แล้วน้ำย่อยของเราเป็นกรดมันก็ธาตุไฟ เอาไปบวกกันไปเผาปลายประสาทลิ้นของเราเราก็บอกเรียกว่ามันว่าอร่อย ยิ่งเผ็ดยิ่งจัดยิ่งอร่อยเพราะว่ามันเผาแรงมาก เพราะยิ่งเผาแล้วไอ้ธรรมชาติมันก็หลั่งน้ำออกมาดับไฟ คือหลั่งกรด ย่อยออกมาที่ปลายลิ้นของเราน้ำลายไหลก็เรียกว่ามันมันหลั่งออกมาเพื่อจะมาดับ ความร้อนเราก็ไม่รู้กรดอันนี้เราก็กินมากเข้าไปอีก ยิ่งน้ำย่อยออกมาก็ยิ่งกินมาก อันนี้คือเป็นที่มาของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแทนที่เราจะเจริญสติเจริญวิปัสสนาไปไปรู้เรื่องธรรมชาติอันนี้ลดการปรุงแต่งลงลดการกินการอยากลง โรคอ้วนโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่เกิดเพราะว่าเราไม่ตกเป็นทาสของไฟ ความอร่อยคือธาตุไฟนะ แต่ถ้าหากมันเป็นโดยธรรมชาติ ไม่จัดไม่หวานเกินไปไม่มันเกินไปมันกล้วยเหิมผลไม้เนี่ย พอดีพอดีผลไม้ที่สุกเกินไปหวานเกินไปก็ มีน้ำตาลสูงเป็นธาตุไฟเป็นแอลกอฮอล์ ลองเอาแอลกอฮอล์ไปจุดไฟดูนะเกิดทันที มันก็แปลงมาจากน้ำตาลนั่นเอง แปลงมาจากน้ำมันนั่นเองนะ นั้นตัวที่เราศึกษาปฏิบัติเนี่ยมันมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดแต่เราไม่ใส่ใจใส่ใจว่าวันนี้ฉันจะกินอะไรฉันจะอยู่อย่างไร ให้มีความสุขมันความสุขไม่ได้ เพราะว่าร่างกายจิตใจของเราหมุนเวียนตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา แต่เราจัดการกฎอันนี้ไม่ถูกปั๊บเนี่ยมันก็นั่นแหละ ทุกขังก็ต้องมาละ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติไปนานเท่าไหร่ยังป่วยยังเจ็บไป ไม่ ไม่ดีขึ้นเนี่ยถือว่าปฏิบัติผิด ไม่ทำตามก็จะเป็นบาปวิบากกรรม อันเราต้องใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น ยิ่งนานนี่ปฏิบัติดีเราจะเข้มแข็งขึ้น เราจะชะลอความแก่ความเจ็บความตายของเราได้ได้เยอะ แต่เวลาที่เราไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรได้ง่ายเราก็ช่วยคนอื่นได้เยอะ นะช่วยคนอื่นคนที่เขาอ่อนแอกว่าเรา คนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เราก็ไปแนะให้เขารู้ แต่คนรู้แล้วมีศรัทธามีปัญญาเขาก็จะปฏิบัติตาม แต่คนไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญามีแต่มานะทิฏฐิเขาก็ไม่เอา ก็ต้องปล่อยเขาเจ็บเขาป่วยไปตามกรรมของเขา เราก็จะไม่เสียเวลากับคนอย่างนั้นอีก เพราะอะไรเพราะ พระพุทธเจ้าบอกให้ช่วยเหลือตัวเองอัตหิตุนานาโถ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองใครจะช่วยได้ไม่มีใครช่วยได้พระองค์กับพระองค์ช่วยไม่ได้พระองค์เป็นผู้ชี้นะที่เราสวด อาคาตาโรตถาคาตา ปฏิปนาปโมคคันติ โมคคันติชาชายิโนมารพันธนา เราตถาคตเป็นเพียงผู้ชี้บอก นะ ส่วนการกระทำความเพียรที่จะทำตามเป็นเรื่องของท่าน แต่ผู้ใดทำตามอย่างใช้สติใช้ปัญญาคนนั้นจะพ้นจากทุกข์ท่านบอกเอาชัดเจน ดังนั้นเองก็ ตื่นเช้ามาต้อง ดูแลตัวเองนะ ธาตุสีของเราบริหารให้เป็น เริ่มด้วยธาตุน้ำอื่นมาก็ หาน้ำก่อนน้ำอุ่นอยู่ที่ไหนดื่มไป เรื่อยๆ แล้วก็ทำธาตุลมธาตุไฟคือบริหารด้วยการออกกำลังกาย ในช่วงที่เราออกกำลังกายร่างกายมันจะร้อนแล้วก็มีธาตุลมหายใจสูดเอาออกซิเจนเข้าไป ลมก็เป็นลมที่มีคุณภาพเป็นออกซิเจนเข้าไปบริหารปอด บริหารเลือดลมของเรา พอเสร็จจากนั้นเราก็เป็นธาตุดินคือไปทานสิ่งที่รองท้องนิดหนึ่งจะเป็นผักผลไม้อะไรก็ตามไม่ต้องมีรสชาติมาก เพราะความร่างกายเนี่ยเขาเขาหิวเนี่ยเราจะ เขาไม่ต้องการรสชาติต้องจากกินให้อิ่มเองเราจะเห็นว่าเราหิวทานอะไรแล้วก็อร่อยหมดทานข้าวเปล่าก็อร่อย แต่ถ้าเราไม่หิวเราทำตามอยากไม่อาหารอร่อยเราก็ยัง ไปหาที่อร่อยกว่านะ เพราะฉะนั้นเรามีปัญหาเพราะความอยาก แต่ความหิวเนี่ยเป็นธรรมแต่ความอยากไม่เป็นธรรมเป็นอาธรรมแต่ละส่วนใหญ่ก็ทำตามความอยากมากกว่าความหิว แยกกันไม่ออกนะ ดังนั้นนักปฏิบัติต้องเลือกทำตามความหิว มากกว่าความอยากถ้าจะสนองความอยากบ้างก็ให้น้อยลงไปนั่นเอง เราก็จะมีสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีแล้วก็มีเวลาเหลือที่จะช่วยเหลือดูแลผู้อื่น ผู้ที่เขาไม่รู้อีกเยอะแต่เราเป็นผู้รู้แล้วยังเป็นภาระของผู้อื่นเนี่ย เรียกว่าเราไม่ไม่พัฒนาตัวเอง ก็จะเป็นภาระ กับคนอื่นได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สติปัญญาให้มากขึ้นในการปฏิบัติวิปัสสนา ถ้าปฏิบัติวิปัสสนาแล้วไม่ ต่างเก่าไม่ล่วงภาวะเดิม ไม่แจ่มแจ้ง มันก็ไม่เป็นนะ นั่นในช่วงเช้านะ เราก็ ไปทำหน้าที่ของเรานะเราก็มีอะไรที่ทานอาหารเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดที่อยู่พับเสื้อพับผ้าทำความสะอาดที่อยู่อาศัย ด้วยใจ ที่มีสตินะเช็ดห้องน้ำล้างห้องน้ำให้สะอาดเสมอ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้มันรุงรัง กุฏิเราพร้อมใช้นะ ก็ลองไปศึกษาดูนะในช่วงเช้าเราพูดถึงเรื่องสุขภาพเพียงแค่นี้ กลับพระพร้อมกัน